Enter กับตัน เนี่ยมันดันนี่แหละเอ่อไปเวลอะไรกันห้าสิบห้ามั้งออกไม่ได้ต้องห้าสิบเพราะว่าคุณแซมมันไม่ถึง รู้สึก ดันนี่แหละ มาตรงนี้จำไว้ แล้วเลือกแล้วเลือกอันแรก มันจะตีประมาณรู้สึกเป็นดันค่ามอน สี่พันห้าร้อย ตัว เห็นไหมเห็นข้างบนไหม เพื่อเก็บแต้มเอาไปทำอย่างอื่น อืม มันก็จะโหดด้วยถ้าสมมติว่าเวลสูงๆอ่ะสนุกดี
เดี๋ยวคุณแซมมันไม่มาป่ะครับ
คุณแซมมาไหม
มันมันกำลังวิ่งตามไปครับแป๊บแป๊บแป๊บ
อ๋อคนละแมปไม่เป็นไร มันเข้ามาได้เรื่อยๆถ้าเปิด ตีมันอยู่นะแล้วแล้วฉากสวยมาก ฉากโคตรสวย เดี๋ยวมี คุณโด่งกับคุณโมมาเนี่ยก็ครบแล้ว
นั่นแหละเราไปดูวิธีเติมเดี๋ยวต้องไปเปิดบัญชี
ใช่
PayPal แล้วก็เติมเข้าตัวหลักดีกว่า
ตัวหลักโมต้องไปเคลียร์นั้นด้วยนะแต่ว่ารู้สึก
รู้สึกตัวหลักมันก็เวลสี่สิบกว่า <chuckles>
จริงๆถ้าเคลียร์เบอร์ไม่ได้ก็ไปซื้อแพ็กเกจได้ ได้เงิน เพราะว่าเบอร์นั้นสำคัญ
ยังไง เคลียร์เบอร์
อืมอืม ตีอย่างมันเสียดายลงหกสิบไม่ได้ถ้าหกสิบได้จะมัน คุณแซมต้องไปเวลหกสิบขึ้นไป แต่ดันนี้มันเก็บเอาไว้เก็บแต้มเก็บพลังนั่นแหละ เอาไว้แบบ รู้สึกว่าไอ้ไอ้สีแดงๆนี้เข้าไปได้ของดีด้วยผมจำได้ดอกไม้สีแดงเนี่ย
เหมือนถ้า
อืม มีมันว่าเฮ้ยท่าของใครวะน่ะมีแสงเท่ หรือของบอส
อาชีพใหม่นะ
ใช่เหรอยิงสีดำมันน่ะ
ไม่ใช่ผม
นี่ต้องไปกดที่ตัวนี้ แล้วมันจะพาเข้าไปเจอบอส ได้ของดีรู้สึกได้ของ ถ้าเจอดอกไม้สีแดงนะเนี่ย มันตีแรงอยู่เหมือนกันนะ ดูดิ เวลมันหกสองอ่ะ ไม่หลบไปเกิดนะบอกให้ ไม่หลบไปเกิด
เติมยัง
<laughs> คิวฮิวครึ่งหลอดแล้วฮะ <laughs> แรงนะมันตีผมแม่งโคตรแรง ต้องหลบดีๆด้วย มี skill หนีก็หนี
แรงนะเนี่ย
โอ้ยไปกดผิดไปกดที แรงแรง ครึ่งหลอดแล้ว
เนี่ย
เหมือนมันล็อกอะไรสักอย่าง กดไม่ทันไม่ได้กดมานาน
เอาละ คุณแซมนอนแล้วชุบยังไงอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันลองกดที่คุณแซมได้ไหม มันจะมีอะไรขึ้นมา น่าจะชุบได้นะ
มันจะมี skill สีชมพู อะไรสักอย่างที่เป็นสายๆชมพูอะ
ใช่ ตายตายกูตายครึ่งหลอดละ skill สีชมพูใช่ไหมเออต้องเรียนรู้ครับแรงถ้าไม่มีฮิวเข้ามาตายนะเนี่ยไอ้บอสนี่ขนาดของดันห้าสิบเองอะ โคตรนรกเลย ขนาดแม็กมันกากๆนะ <laughs> บล็อกไม่ได้ ลืมนึกว่ามูล
ตัวบางสุดๆอะ <chuckles>
ถูก บอสมันเวลหกสิบสองอ่ะคุณแซม มันโหดกว่าเรา มันดูดท่าเนี่ย มันจะตายแล้วโอ้โห อีกนิดเดียว เอามาดิ เรียบร้อยเนี่ยได้ของด้วยของเวลอะไรอ่ะ ของเวลหกสิบสองนะกดลูกเต๋าไปเลยก็ได้จริงๆของนี้เหรอ อ๋อ
มีคำ
มันมีนั้นด้วยนี่หว่ามันมีเอ้ยมันมีของประมูลด้วยอันนี้คัมภีร์ กดยกเลิกก็ได้ถ้าใครไม่เอา ผมกดประมูลไม่ถูก ผมจะกดยกเลิกตัวไหนวะ
อันนี้มันของสายอะไรครับสายไหนเนี่ย
เหมือนเป็นของดาบคู่แต่มันเอาไปขายตลาดได้ คือถ้าจะถ้าจะประมูลนี้ต้องใส่เงินไปหมื่นหนึ่งนะผมกดยกเลิกแล้ว
อีก คุณยกเลิกไปแล้วเอาไปเลย
เรายกเลิกกดยังไงเนี่ย
เอาปิดเลย
ไม่เพราะว่าอ๋อนี่ไง ได้ใครอ่ะหรือถ้าเรายกเลิกกันหมดมันจะไม่ได้ใคร
ก็คอยเก็บเอาอะ
อ๋อนี่ไงก็เก็บเอาใช่ไหม รู้สึกเดี๋ยวดูดิว่าเข้าตัวไหม อ๋อใช่ ก็คือถ้าเมื่อกี้อ่ะที่มันตั้งอยู่บนพื้นอ่ะถ้าไม่มีใครเอาอันไม่มีใครประมูลแย่งกันนั้นก็เก็บเอากด F เก็บเลย
ดีอ่ะเรา
<laughs> โคตรดี แต่ว่ามัน มันจะล็อกไหมวะ อืม เหมือนมันจะล็อกหรือว่ามันไม่ล็อกไม่รู้นะ แต่ว่าเอาไปขายได้ ไม่ค่อยแพงของนี้ แต่ว่าสำคัญเพราะว่ามันเอาไว้ปลด skill แบบให้เราโหดขึ้นนะ skill พื้นฐานนะ
ใครไม่เอาก็วางไว้ตรงนั้นเลย
ใช่ เมื่อกี้ผมก็กดเก็บไว้ แล้วก็เก็บเลย แล้วผมไม่รู้
ดีอ่ะระบบนี้
เออผมก็ไม่เสียตังค์นะ ไม่มีตังค์เลย
ดีนะระบบนี้
เอาจริงๆมันมันโอนของให้กันด้วยได้ด้วยซ้ำนะ จริงๆมันไม่ได้ซีเรียสเลย
ระบบเดลอะเหรอ
ใช่ มันมีระบบเดียวอยู่แล้ว มันเดียวของให้กันได้ คือที่มันประมูลอ่ะ มันประมูลกับคนนอกหรอก คนที่เราไม่รู้จักแล้วแบบเออ อย่างน้อยเราเราไม่ได้ของก็ได้เงิน แต่ถ้าเพื่อนนั้นมันเดียวให้กันได้ ถ้าได้ของเพื่อนหรือว่าอะไรไหม ก็เดียวได้ มันเป็น airtime แล้วมันจะปิดทำไมระบบเดียวเล่นมันก็เสียตังค์อยู่ดี ดีแรงมาก ตอนนี้ เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยทำไมเวลาอะไรของผมเนี่ย เวลาจะหมดคืออะไรเนี่ย เป็นเวลาอะไรล่ะ ไม่แน่ใจ
ที่มันนับถอยหลังไหม
อืม
เราก็มีขึ้นเหมือนกันก็เลยรีบออกมาก่อน
น่าจะ น่าจะเป็นเวลาไอ้นั้นแน่เลย มอนกระเด็นตกน้ำ ศาลจงศาลเจ้าเละเทะหมดละ <laughs> เขาใส่มาตั้งนานอยู่แล้วเกมนี้ หินอะไรแม่งเละหมด <laughs> อืม จริงๆจริงๆตอนผมเล่นครั้งแรกผมรู้สึกว่า skill มันช้าเว้ยกดไม่ต่อเนื่อง คือมันต้องปลด skill ก่อน มันถึงจะกดได้คล่องมาก เร็วมาก ใช่ กดได้แบบ คล่องมือมาก ถ้า skill เราปลดครบนะ อันนี้กดได้ รู้สึกมันจะได้อะไรไม่รู้ เก็บของ เป็นขยะ แล้วก็เวลาเล่นเก็บได้เนี่ย พวกถุง ถุงอะไรไม่รู้ ไปที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ แล้วก็กดมันจะว้าวเราไปอีกเรื่อยๆ ตอนนี้เราตีได้แค่ สามร้อย จริงๆมันจะให้ตีวันละ วันละเท่าไหร่เองอะ วันละพันตัวเองนะ นี่มันรวมยอดหรอก
กันตัวเอง
ใช่ พันตัวจริงๆ อารมณ์เหมือนเป็น อารมณ์เหมือนเป็นดันเอาไว้แบบออก skill เล่นอะ เหมือนกับไม่มีมอนให้ตีใน map ใช่ไหม เราก็เข้าดันนี้มาตีแก้เบื่อ ถ้าเราไม่ไปลงดันที่มันซีเรียสนะ เพราะมันเป็นพันตัวเลย ไม่ต้องไปตีมอนใน map หลอนอยู่ บอส
จำกัด อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหม กิจกรรมทำต่อวัน
จำกัด จำกัด เหมือนเกมจีนทั่วไป เร็วมาก ลองกดดีๆ movement skill เร็วมาก คือผมใช้ action mode ไง คลิกซ้ายคลิกขวา แล้วไปบวกกับ skill เอง มันก็เลยกดมันดี มันมี action mode แรง แรง <laughs> จะตายแล้ว <laughs> บอสนี่มันห้าสี่เองนี่หว่า ทำไมแรงจังวะ <laughs>
เพราะว่ามันต้องมาหลายคนนะครับ
ถ้ามาหลายคนก็จะเร็วขึ้นครับ คือแบบเคลียร์เร็วขึ้นได้แบบ ไม่ ไม่เปลืองเวลาไง อย่างที่บอกเกมมัน airtime ไง ถ้าเราแบบเอื่อยๆมันก็เสียเวลา แต่เล่นได้ จะเล่นกี่คนก็ได้ ถ้าอยากฟันสนุกสนุกก็มีกี่คนก็เล่นได้ จะมีถ้าห้าคนน่ะ อยากไปลงดันที่มันซีเรียสกว่านี้ ที่มันแบบเป็นบันจริงๆ อันนี้มันเหมือนเป็นแค่ quest รายวัน นักอากาศ ได้ของอยู่ละ นี่ผมกดทิ้งไปเลยก็ได้ กดปุ่มจีนใช่ไหมทิ้ง หรือว่าอะไรเนี่ย เพราะว่าเก็บไปคุณแซม
แต่มันจะใส่
แซม แต่ได้เอาไปใช้ไหม
ปุ่มจีนใช่ไหมครับหรือว่าทิ้ง
ทิ้งนี่เป็นรูปเหรียญหรือว่ารูป รูปภาษาจีน
เหรียญอืมครับ
เอาแล้วภาษาจีนนะ
ผมเก็บไม่ได้อะ
ผมก็เก็บไม่ได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน ปล่อยไปเท่านั้น
แล้วก็อีกทีครับเมื่อกี้
เออ บางทีมันอาจจะ <laughs> รออยู่มั้ง
มันขึ้นบล็อกแดงเหมือน
โอ้
เหมือนไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่อาชีพของผมอะ
ใช่แต่มันน่าจะขายได้
อ๋อ
แบบขายทิ้งอ่ะ อันนี้ดันใส่มอนได้ ผมจำได้ หินเนี่ย บุ่ม <laughs> ดันใส่บอสก็ได้ เนี่ย ดันใส่มอนได้ บุ่ม <laughs> เกมนี้ภาพมันสวยเพราะมันเซตฉากเป็นแค่ฉากไง ฉากมันไม่กว้าง อืมกดผิดอีกแล้ว
เวลาบินนี่ชนขอบไวมากครับเกม
ใช่ เกมมันเป็นฉากฉากหรอก ฉากไม่กว้าง เป็นเกมแบบเซตฉากฉากเน้นเน้นภาพสวย แต่ไม่กว้างแบบไม่กว้าง ไปไหนวะ ตรงนี้ อ๋อนี่ไง บิน แต่ภาพสวยมาก ฟันมันมาก คนจีนพลังเป็นแสนแล้วมั้ง เพราะ พลังมันต้องแบบเยอะมากๆแล้ว ถ้าเจอที่มันเป็นสีแดงงั้นไปกดนะ มันจะไปห้องลับ
โอ้โหปิงปิงผมมาระดับสามร้อยเลยครับ
ขึ้นขึ้นลงลงแสดงว่า
ไปก่อนเลยครับใช่ใช่ขึ้นลง
เสียดาย ปิงผมเล่นอยู่ไม่นั้นเลยนะ ไม่เปลี่ยนเลยนะ ไม่เกินเจ็ดสิบเลยนะ เหมือนเล่นที่อยู่ที่จีนเลยเนี่ย
ดีอ่ะลื่นเลยนะเนี่ย
ใช่
กด skill โฟเลยอะ
คือกด กด โคตรมันอะ
ทีมผม อืม
แต่ผมใช้ สาม บี บี นะ
เหมือนกันครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สาม บี บี มันน่าจะเหมาะกับการเล่นเกมนอก กดมันอะ กดแบบกดปุ๊บ skill ออกปั๊บ ทันใจเหมือนกับเซิร์ฟไทยเลยเนี่ย ดีไม่ดีดีกว่าเกมเซิร์ฟไทยอีก <laughs> มีระเบิดด้วยวะ ตีกันไม่รู้เรื่องเลยไหม
เปิดไลฟ์
ไปชิ แสดงว่า เอาไปไหนเนี่ย แสดงว่าคุณ คุณแซมมันไม่นั้นแล้วแหละ เวลไม่ขึ้นแล้วแหละ
ต้องกดอัพป่ะครับ
เออ
ต้องกดอัพในหน้าตัวละครมันจะเด้ง
กด T แล้วกดอัพอ่ะ กด T แล้วกดอัพดูอะ มันต้องอัพ
ติด
มันไม่ยอมให้อัพครับไม่รู้มันเป็นไร
มันจะ มันจะบอกว่าราคาเราขาดอะไรบางที นั่นแหละ เราต้องแปลเอง เหมือนผมก็เหมือนกัน จะ จะไปเจ็ดสิบ เหมือนมันต้องให้ไปทำ quest อะไรหรือขาดอะไรนี่แหละ เหมือนเรายังไม่ผ่าน quest อะไรบางอย่างหรือเปล่า
บางที stack ไม่ถึงก็อัพไม่ได้
อืม คือถ้าทุกอย่างถ้าแถบในนั้นเต็มแล้วก็คือน่าจะอัพได้แล้วแต่ว่าต้องขาดอะไรสักอย่าง
จริง เรา
โคตรนาน สี่พัน ตัวนานนะ มันต้องมาตีวันละพันตัวพอ ตีกันตายอ่ะ <laughs> ใช่ใช่ผมก็ไม่หายตัวไง ผมก็พยายามหนีไง หายตัวมันเป็น skill หนี เอาไว้แบบผม stun หรือว่าอะไรแบบเนี้ย ผมจะหายตัว บอสมันทำเรา stun ได้ ตีลูกน้องก่อนแต่ว่าอย่าไปตีบอส อย่าลากลูกน้องไปที่บอส
มอสนี่จะเป็นเวทแน่เลยใส่ชุดอย่างนี้
ถ้าเป็นเวทแทงก็ช่วยไม่ได้ มันยิงไกล
มันใส่ชุด
ตัวใช่ตัวนี้น่าจะเป็นเวท ตัวนี้จำได้มันเป็นหมากรุก แล้วมันทั้ง map เลยแค่หลบได้อยู่อ่ะ
做我的朋友还是仇敌，都由你选择。
ลองดู เหี้ย
อุ้ย
一个人犯了错误并不可耻，只要他能。
เวลเจ็ดสิบ
ถอยก่อน
ถอยเอาลูกน้องมาตีก่อน What the fuck ทีเดียวตาย เวลเจ็ดสิบนะครับ
一个人犯了错误
ตีโคตรแรง
ไม่น่าไม่ไม่น่าจะไหวอะครับ
并不可耻，只要他能
ไม่น่าจะไหวต้อง
มอน
知错
มาห้าคน
มันรุม
就没有什么值得
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ตีโคตรแรง
羞愧。
ขนาดผมพลังสี่หมื่นหกนะ ตีผมประมาณสามทีตายอ่ะ น่าจะพอแล้วครับ